สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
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 วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาเล่นกันครับ
<laughs>
It sound right, boy. It sound right, boy.
ตามชื่อคลิปเลยครับผม เป็นวิธีการเปลี่ยนปลอกแฮนด์แล้วก็ติดตั้งตุ้มปลายแฮนด์นะครับของ Forza 350 นะครับผม อุปกรณ์จะมีประมาณนี้ครับ ปลอกแฮนด์ครับผม ของ Forza แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์แล้วก็ไขควงนะครับปากแบนนะครับ แล้วก็ไอสี่แฉกด้วย เพื่อใช้ถอดตุ้มปลายแฮนด์นะครับผม ไปครับ
Okay.
เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับผม
ลุยเลย
ครับผมนี่ก็เป็น Forza 350 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรก ใช้4แฉกนะครับ ไข ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อถอดตุ้มปลายแฮนด์อันเก่านะครับ ลักษณะนี้
โคตรง่าย
ใช่ หลังจากนั้น มาถอดอีกข้างหนึ่งครับ ช่าง ถอดเหมือนกันเลย ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะรีวิวรถคันนี้ด้วย เจอกันใน EP หน้า สวัสดีครับ <laughs> ยัง
เช็คเอาท์
หลังจากถอดเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้เทคนิคการ แยงนะครับ คือไอ้ตรงเนี้ยมันถอดไม่ออก มันออกยาก มันแข็ง เดี๋ยวเราต้องใช้ในแหย่เข้าไปครับ เสียบเข้าไป แต่ว่ามันจะเสียบยาก เราต้องใช้หล่อลื่น <laughs> เพื่อมันเสียบง่าย
เอาวาสลีนมา
เราต้องใช้สไลด์นะครับ นี่ครับ พอเราได้สไลด์มาแล้ว เราก็ชโลมสไลด์ไปตรงหัวไขควงครับ <laughs> แล้วก็ เสียบไปเลยครับ เสียบแล้วก็ดึงออกมา
เฮ้ยมันจะขูดแฮนด์ไม่เป็นไรมั้งนะ นี่ครับเสียบไปเลย ฟิตมาก
ที่เราเสียบไปเนี่ย เราเพื่อที่จะแบบทำลายชั้นของกาวที่ทางโรงงานเขาอัดมาให้ เนี่ย กาวนะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ เราจะไม่เสียปลอกแฮนด์ไปนะครับ เพราะบางท่านเขาจะ เอามีดกรีดเพื่อถอดปลอกแฮนด์ออก นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆ เสียบไขควงเข้าไปรอบแล้วเนี่ยถ้ากาวมันหลุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะบิดออกอย่างนี้ได้เลย
ว้าว
ว้าวเป็นรอยนิดนึง
ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดี
ใช่ ไม่เสียอันนี้นะครับเพราะว่า ของผมแต่ก่อนเวลาเปลี่ยนเนี่ยผมจะเอาคัตเตอร์กรีดออกเลยเพราะว่ามันดึงไม่ออกจนมาเจอเทคนิคเนี่ยก็คือเสียบเข้าไปเพื่อ ทำลายชั้นของกาว พวกนี้ กาวพวกนี้ที่โรงงานเขาใส่มา ต่อไปก็ ปลอกแฮนด์ที่เราได้มาจะมีสองข้างอย่างนี้เราก็ดูว่ามันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่อันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้คือรูเล็ก อันนี้คือรูใหญ่ รูใหญ่เนี่ยสำหรับ ฝั่งของคันเร่งนะครับรูเล็กสำหรับฝั่งของด้านซ้ายมือ ก่อนที่เราจะใส่นะครับเราจะใส่อันนี้ไปนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวมากๆแล้วเดี๋ยวมันจะแห้ง
ใช้นิ้วเขี่ย
ใช่ใช่ หยดแล้วก็นิ้วปาดนิดนึงครับ
ใส่เลยนะครับ
ใช่ครับ
เบาๆนะครับพี่
Okay.
ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ เบ่งเฉย ใส่แล้วก็เป็นประมาณนี้นะ
เพื่อนๆก็สามารถบิดจัดองศาได้นะครับ เผื่ออยากได้แบบโชว์ฟอนต์ฟอร์ซ่าอะไรก็จะบิดขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย พอเราเลือกองศาเสร็จ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำ อีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งเริ่มจากถอดตุ้มปลายแฮนด์ที่เราถอดไปแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาเอาไขควงเสียบเข้าไปเพื่อที่จะทำลายชั้นของกาวนะครับผมจะได้ถอดตัวนี้ง่ายๆแล้วก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับเป็นโฉมใหม่นี่เป็นของแต่งนะครับผม
มันจะเป็นพลาสติกอีกชั้นหนึ่งมันจะหนากว่าชั้นที่แล้วมันจะหนากว่าข้างที่แล้วนะ
เสียบไปจนยางมันหลุดออกหมดแล้วแล้วก็แบบถอดออกได้เลยนะครับ นี่ ออกมาอย่างง่ายดายนะครับถ้าเพื่อนๆตั้งใจทำนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาปลอกแฮนด์ฝั่งนี้มาใส่นะครับฝั่งที่เป็นประกับคันเร่งนะครับผมก็จะเอามือที่เปื้อนสไลด์แล้วก็ เปื้อนน้ำนิดๆเนี่ยมาลูบๆให้มันเข้าง่ายนิดนึงนะครับ
ถ้าเหมือนเด็กแว้นเลย ถ้าเหมือนเด็กแว้นทำรถเลยอะ
โอเคครับผมหลังจากที่เราใส่ ปลอกแฮนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วซ้ายขวาซ้ายนะครับผมหลังจากเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันก็เป็นรูโบนะครับเราก็ต้องใส่ด้วยจุกปลายแฮนด์นะครับตุ้มถ่วงน้ำหนักปลายแฮนด์นะครับที่เขาว่าจะทำให้รถหน้านิ่งขึ้นนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า <laughs> นี่สีน้ำเงินเหมือนรถเลยแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับตัว L หกเหลี่ยมนี่ครับเดี๋ยวให้ช่างจัดการให้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ตามเข็มนาฬิกาไขเข้านะครับ ทวนเข็มนาฬิกาไขออก
เนี่ยเราใส่ด้านนี้ก็ได้แล้วเราก็ใช้นิ้วเดียวหมุน เรายาว
เฮ้ยสวยเลย
แล้วก็ขันแน่นเลยครับ
รถแว้นเลย
<laughs> ซิ่งซิ่งไม่ใช่คำว่าซิ่งซิ่งเลยอะดูเลยโห
ซิ่ง
Speed Seven เอ้ย
เซเว่นอีเลฟเว่น
Speed Seven
Seven Speed
เหรอ ก็มันอยู่ข้างบนน่ะ
เออ นี่ครับก็จัดทรงให้มันดู racing ขึ้น
Racing คือฟอร์ซ่า Racing
<laughs> ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับก็ไขเข้าไปเลย นี่ครับก็สวยงามก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้สำหรับงานในวันนี้ของเราก็คือการเปลี่ยนปลอกแฮนด์แล้วก็ติดตั้งตุ้มปลายแฮนด์ของ Forza 350 นะครับเดี๋ยวผมจะพูดสรุปให้ฟังก็คือ 1 ของเดิมก็ถอดตุ้มปลายแฮนด์เก่าของเดิมออกมา 2 คือถอดปลอกแฮนด์เดิมออกมานะครับผม แล้วก็ใส่ปลอกแฮนด์ใหม่เข้าไป ในลักษณะนี้ แล้วก็ไขตุ้มปลายแฮนด์อันใหม่ที่เป็นของแต่งเข้าไปนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดูสปอร์ตขึ้นนะครับสวยงามโอเคเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมท้ายคลิปนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ปลอกแฮนด์แต่งสำหรับ Forza 350 แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วย แล้วติดตามไว้นะครับ EP หน้าเราจะมาทำอะไรกัน What the มีของดีให้ดูแน่นอนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเขาผิด
สวัสดีครับ
It sound right, boy.
เอา
อันนู้น
นี่ต้องเอาอันนี้มา
นี่อันนี้คือฝั่งนี้
มันไม่อยู่อย่างนี้ดิเชื่อดิ นี่เพราะว่ามันมีใหญ่สองข้างไง
ไหน ไหน
ตีกันแล้ว
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วอันนี้ฝั่งเนี้ยถูกแล้ว
เออโหยจบแล้ว
Sound. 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 It sound right, boy. Sound.